ครบรอบ1สัปดาห์เหตุการณ์แผ่นดินไหวสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะยังสาหัสอยู่หรือเปล่า
ผมว่าก็ย่ำแย่มากเลยนะครับ มีปัญหาทางเศรษฐกิจ มีสงครามกลางเมือง ประชาชนก็บ้านแตกสลายขาด แล้วยังเจอภาวะภัยพิบัติอีกก็เรียกได้ว่าเป็นสุภาษิตไทยก็คือผีซ้ำด้ำพลอยเลย คือถ้าเราดูรอยเลื่อนสกายเนี่ย เอาแผนที่เมียนมามาวางไว้นะครับ แล้วมันจะมีรอยผ่าแยกเนี่ยเป็นแนวดิ่งจากเหนือใต้ แนวรอยเลื่อนมันประมาณ 1,200 กิโลเมตรเลย มันจะผ่านรัฐคชินด้วย ผ่านมาแถวมันดาเลสกาย แล้วก็กลุ่มโบราณสถานในอังวะอมราปุระอย่างนี้เป็นต้นนะครับโบราณสถานก็เสียหายได้รับผลกระทบพอสมควรในเขตใจกลางของเมียนมาตรงลุ่มอิราวดีสำหรับกรุงเนปิดอร์เนี่ยกองทัพเมียนมาก็แม้จะได้รับผลกระทบแต่ก็รับมือได้นะครับแต่ว่าเมืองอื่นๆเนี่ยได้รับผลกระทบกันระเนระนาดเลยทีเดียว ก็มีคนก็วิเคราะห์กันว่าโอ้เมียนมาจะเข้าสู่การล่มสลายหรือรับล้มเหลวหรือไม่อะไรยังไงนะครับถ้ารัฐและสังคมเมียนมาไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอเนี่ยหนีไม่พ้นนะครับที่จะต้องเจอสภาวะตกต่ำต่อไป
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
อาจารย์คะครบรอบ1สัปดาห์เหตุการณ์แผ่นดินไหว จากเมียนมาที่เรารับรู้มาได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะที่เมียนมานี้หนักแน่นอนตอนนี้ที่มันดาเลย์นะคะศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่เมืองสกายนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะยังสาหัสอยู่หรือเปล่ายังทุกข์ยากลำบากกันมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับก็ยังสาหัสอยู่ทุกข์ยากอยู่นะครับมีตึกบ้านเรือนถล่มมีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มันดาเลกับสกายนั้นก็อยู่ใกล้กับแนวรอยเลื่อนสกายนะครับก็เลยทำให้เกิดภาวะยากลำบากเหมือนกันเพราะว่ามีความสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าความช่วยเหลือจากจีนก็มาเร็ว มีทีมกู้ภัยจากจีนนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวจากจีนก็ เคลื่อนตัวเลยนะครับยกทีมเข้ามาจากชายแดนนะครับจีนเมียนมานะครับเข้ามาที่รัฐฉานตอนเหนือผ่านเขตอิทธิพลของกองกำลังชาติพันธุ์บางกลุ่มแล้วก็มาถึงที่มันดาเลย์เลยนะครับก็ความช่วยเหลือจากจีนก็เลยมาเร็วในมิติทาง ภูมิศาสตร์นะครับแต่ความเสียหายมันก็เหวี่ยงวงสวิงเป็นแนวกว้างพอสมควรคือถ้าเราดูรอยเลื่อนสกายเนี่ยเอาแผนที่เมียนมามาวางไว้นะครับแล้วมันจะมีรอยผ่าแยกเนี่ยเป็นแนวดิ่งจากเหนือใต้ แนวรอยเลื่อนมันประมาณ 1,200 กิโลเมตรเลยนะครับมันจะผ่านรัฐคชินด้วยผ่านมาแถวมันดาเลสกายแล้วก็กลุ่มโบราณสถานใน อังวะอมราปุระอย่างนี้เป็นต้นนะครับโบราณสถานก็เสียหายได้รับผลกระทบพอสมควรในเขตใจกลางของเมียนมาตรงลุ่มอิราวดีใช่ไหมครับแล้วก็พอลงมาเนี่ยตรงเมืองหลวงเนปิดอร์ก็อยู่ใกล้กับแผ่นรอยเลื่อนสกายเช่นกันนะครับก็ทำให้กรุงเนปิดอร์กับเมืองยุทธศาสตร์รายรอบของกองทัพเมียนมาบางจุดได้รับผลกระทบกระเทือนได้รับความเสียหายด้วยแล้วก็ลงมาถึงภาคพะโคกับ แม้กระทั่งแถวแถวย่างกุ้งด้วยซ้ำไปนะครับปริมณฑลรอบๆย่างกุ้งนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นรอยเลื่อนที่ผ่าในแนวดิ่งแล้วพอมันเขย่าสั่นไหวขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบในวงกว้างเลยทีเดียวแต่สำหรับศูนย์อำนาจของรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยให้ข้อมูลกับน้องกีตาร์กับทางรายการนิดนึงนะครับว่า ตอนที่เขาย้ายเมืองหลวงเนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์ถึงความเสี่ยงที่เกิดจากภัยพิบัติด้วย นะครับแล้วก็บวกกับเอาปัจจัยอื่นๆเข้ามาประมวลประกอบกันก็เลยวาง layout ยุทธภูมิผังเมืองในลักษณะที่จะไม่มีตึกระฟ้านะครับจะไม่มีตึกสูงๆอยู่ในกรุงเนปิดอร์มันก็จะสัก 3-5 ชั้นโดยประมาณเนี่ยขนาดโรงแรมก็ยังไม่สูงเลยนะครับแล้วก็ตัวอาคารก็จะไม่เบียดเสียดประชิดกันแต่ก็จะมีระยะห่างกันพอสมควรมันเป็นการวางผังเมืองเพื่อรับความเสี่ยงด้านภัยพิบัติแต่อีกส่วนหนึ่งมันเป็นการวางผังเมืองเพื่อผลประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์การทหาร นะครับเพราะว่ามันทำให้การปิดล้อมจากฝูงชนเนี่ยด้วยถนนที่กว้างด้วยระยะตึกที่ห่างไกลเนี่ยมันทำให้กองทัพเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นในการบริหารจัดการเรื่องของม็อบเรื่องความขัดแย้งนะครับแล้วที่ตั้งของกองทัพเนี่ยก็อยู่ตรงด้านตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงเนปิดอร์ก็เป็นโซนทหารโดยเฉพาะเลยเขาก็มีระบบป้องปราการอะไรต่างๆเนี่ยรองรับแม้กระทั่งอุโมงค์ใต้ดิน นะครับดังนั้นเนี่ยในภาพรวมก็คือว่าสำหรับกรุงเนปิดอร์เนี่ยกองทัพเมียนมาก็แม้จะได้รับผลกระทบแต่ก็รับมือได้นะครับแต่ว่าเมืองอื่นๆเนี่ยได้รับผลกระทบกันระเนระนาดเลยทีเดียว คราวนี้โจทย์สำคัญก็คือว่า รัฐบาลทหารเมียนมารวมถึงรัฐบาล NUG แล้วก็กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์จะมีสมรรถนะแค่ไหนนะครับในการ ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็จัดการกับปัญหาภัยพิบัตินับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
แล้วคือถ้าประเมินจากศักยภาพความสามารถในการบริหารจัดการภัยพิบัติของเมียนมานะคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะจริงๆแล้วมันก็อยู่ในยุคที่เกิด เหตุการณ์ที่เป็นความยากลำบากนะคะของเมียนมาหลายอย่างนะคะปัญหาเศรษฐกิจที่ เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้สงครามกลางเมืองอยู่ด้วยก็มาเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ด้วยค่ะอาจารย์
ผมว่าก็ย่ำแย่มากเลยนะครับก็ อย่างที่คุณกีตาร์บอกว่ามีปัญหาทางเศรษฐกิจมีสงครามกลางเมืองประชาชนก็บ้านแตกสลายขาดแล้วยังเจอภาวะภัยพิบัติอีกก็เรียกได้ว่าเป็นสุภาษิตไทยก็คือผีซ้ำด้ำพลอยเลยนะครับ ก็มีคนก็วิเคราะห์กันว่าโอ้เมียนมาจะเข้าสู่การล่มสลายหรือรับล้มเหลวหรือไม่อะไรยังไงนะครับซึ่งปัจจัยตัวนี้มันเป็นปัจจัยกระตุ้นนะครับที่ทำให้ถ้า รัฐและสังคมเมียนมาไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอเนี่ยนะครับมันก็ หนีไม่พ้นนะครับที่จะต้องเจอสภาวะตกต่ำต่อไปนะครับการฟื้นคืนบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ ใช้ทรัพยากรภายในเมียนมาอย่างเดียวไม่พอนะครับก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศอีกนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีมุมวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่าสำหรับรัฐบาลทหารเมียนมา นัดเนี้ยค่อนข้างแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าพอเจอภัยพิบัตินัดนี้ซึ่งมันเหวี่ยงวงสวินรุนแรงมากนะครับ มินองหลายขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากต่างประเทศนะครับซึ่ง ไม่ค่อยเห็นทำกันเท่าไหร่ ในสมัยรัฐบาลสล็อก SPDC เนี่ยเราก็ไม่เห็นอย่างนั้นใช่ไหมครับถ้าเราย้อนไปเนี่ยในปี 2008 จะพบว่าช่วงนั้นในสมัยรัฐบาล SPDC ของท่านตันช่วย มีภัยพิบัติจากพายุไซโคลนนากีส พัดเข้ามาที่ย่างกุ้งกับสามเหลี่ยมปากน้ำอิราวดีแต่รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเพิกเฉยนะครับไม่ค่อยกระตือรือร้นในการช่วยเหลือมนุษยธรรมเวลาขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศเขาก็ไม่ขอนะครับมี เรือรบสหรัฐกับฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าจะมาช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเนี่ย ศูนย์อำนาจที่เนปิดอร์ปฏิเสธเลยเพราะกลัวจะเข้ามานะครับยกพลขึ้นบกนะครับแล้วปิดล้อมแนวชายฝั่งแล้วยึดย่างกุ้งนะครับแต่ตอนนั้นเขาอยู่ที่เนปิดอร์แล้วเขาก็บังคับบัญชาอย่างปลอดภัยแต่เขาก็ปฏิเสธความช่วยเหลือจากต่างประเทศแล้วก็ไม่ช่วยเหลือประชาชนที่เป็นเหยื่อของภัยพิบัติเท่าไหร่เพราะประชาชนที่นั่นตรงสามเหลี่ยมปากน้ำอิระวดีจะเป็นพวกกะเหรี่ยงปากน้ำนะครับโดยทางชาติพันธุ์พื้นฐานจะไม่ใช่บามาหรือเบอร์มัน นะครับซึ่ง ก็ทำให้ความแนบแน่นในทางชาติพันธุ์กับผู้นำทหารเมียนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่สูงนะครับแต่ว่าพอมานัดนี้จะเห็นว่ามีนองหลายรีบขอความช่วยเหลือเลยนั่นแสดงว่ามันคงหนักหนาสาหัสจริงๆแต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นนิสัยเก่าๆของเผด็จการทหารเมียนมานะครับที่เคยเกิดขึ้นในปี 2008 นั่นก็คือว่า ก็ พอทีมข่าวจากประเทศต่างๆอยากจะเข้าไปทำข่าวเรื่องภัยพิบัติเนี่ย ทหารเมียนมาบอกไม่มีที่พัก ใช่ไหมครับหรือว่าเข้ามาก็อยู่ในพื้นที่ที่กองทัพดูแล นะครับนั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าการแทรกแซงจากต่างประเทศเนี่ยในกิจการภายในของเมียนมาในช่วงภัยพิบัติยังเป็นสิ่งที่ทหารเมียนมากังวลอยู่ นะครับนี่คือมรดกวัฒนธรรมทางยุทธศาสตร์ของทหารเมียนมานะครับแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าภัยพิบัติครั้งนี้จะทำให้ทหารเมียนมาล้มเลิกแผนการเลือกตั้ง นะครับที่จะมีขึ้น ในธันวาคมปีนี้ใช่ไหมครับกับมกราคมปีหน้าเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเทียบเคียงกับพายุไซโคลนนากีส จะพบว่าในปี 2008 เนี่ยมีภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่ทหารเมียนมาก็ไม่ยกเลิกการลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญที่ร่างโดยกองทัพดังนั้นในปี 2008 เนี่ยพอเจอนะครับแผ่นดินไหวเขย่าเข้ามาเนี่ยแต่การลงประชามติดำเนินต่อไป แล้วก็ทำให้2ปีถัดมาเนี่ยมีการเลือกตั้งตามโรดแมปของกองทัพเมียนมาดังนั้นเนี่ยแผ่นดินไหวเกิดขึ้นปลายเดือนมีนาคมใช่ไหมครับอีกหลายเดือนโขเลยนะครับกว่าจะถึงโรดแมป ที่มินอ่องหล่ายวางไว้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าการเลือกตั้งคงไม่ล้มเลิกในแผนโรดแมปของกองทัพนะครับ
แต่ณขณะนี้การสู้รบในพื้นที่นะคะเท่าที่อาจารย์มองเห็นหรือว่ามีอินไซต์เนี่ย สถานการณ์เป็นอย่างไรคะเราได้ยินข่าวเหมือนกันว่าในช่วงต้นๆที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยยังมีการสู้รบนะคะยังมีการยิงถล่มกันอยู่เลยนะคะขณะเดียวกันก็น่าจะมีข้อเรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงชั่วคราวนะคะซึ่งก็มีการหยุดยิงชั่วคราวจากกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็มีการประกาศหยุดยิงชั่วคราวนะคะจากทางฝ่ายของรัฐบาลทหารเมียนมานะคะมัน หยุดยิง กันได้แบบเต็มที่ 100% หรือยังมีการสู้รบกันในพื้นที่ค่ะ
คงจะ ยุติการสู้รบแบบ 100% คงจะยังนะครับก็ยังมีการสู้รบกันปะปายแต่ก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีแต่ตัวก่อกระทบต่อปัญหาเนี่ยต้องอยู่ที่การควบคุมการใช้อาวุธหนักของกองทัพเมียนมามากกว่านะครับคือเวลาเกิดแผ่นดินไหวปั๊บเนี่ยเร็วๆเนี่ยนะครับแล้วมีข่าวรัฐบาล NUG เขาออกมาพูดก่อนเลยว่าเขาพร้อมจะเจรจาหยุดยิงชั่วคราวยุติการสู้รบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทหารเมียนมาเนี่ยเป็นฝ่ายที่นำอากาศยานเครื่องบินรบไปถล่มเป้าหมายพลเรือนที่อยู่ในเขตควบคุมของฝ่ายต่อต้านใช่ไหมครับจนกระทั่งประชาคมโลกก็วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร แล้วทหารเมียนมาก็ถึงจะออกมาแสดงท่าทีว่า ก็ขอหยุดยิงนะครับก็หยุดยิงแต่ฝ่ายเดียวก็คือฝ่ายอื่นยังไงก็ช่างอ่ะแต่สำหรับทหารเมียนมาบอกประกาศแล้วว่าตนขอหยุดยิงโดยจะอาจจะกลับมายิงใหม่ในช่วง 22 เมษายน นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าก็ทอดเวลาไปสักไม่กี่อาทิตย์หลังสงกรานต์นะครับก็อาจจะค่อยมาโจมตีด้วยอาวุธหนักอีกที ดังนั้นทหารเมียนมาช่วงนี้ก็คือพักรบชั่วคราวแต่มันก็ ยังมีข่าวออกมาเป็นระยะเป็นระลอกนะครับว่าเครื่องบินรบของทหารเมียนมาหรือว่า รถถังอาวุธหนักบางส่วนเนี่ยถูกใช้นะครับเข้าไปดำเนินการโจมตีพลเรือนอยู่เนืองๆเหมือนกันแต่อาจจะเริ่มมีการลดลงนะครับเพราะว่ามันเป็นการประกาศที่ชัดขึ้นนะครับจากรัฐบาล SAC แต่ว่าพอ ถึงวันที่ 22 เมษายนเนี่ยเราก็ต้องมาจับตาดูอีกทีว่าทหารเมียนมาจะโจมตีอย่างรุนแรงต่อไปหรือไม่แล้ว NUG จะโจมตีหรือว่าจะใช้บางโอกาสที่เบอร์มันฮาร์ตแลนด์เนี่ย ศูนย์กลางใจกลางอำนาจของรัฐเมียนมาซึ่งมันมีเมืองยุทธศาสตร์บางเมืองนะครับที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเนี่ย ใช่ไหมครับ กองทัพของ รัฐบาล NUG ใช่ไหมครับ PDF เนี่ยจะเข้าไปก่อวินาศกรรมทำลายโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าไปทำให้มีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เพื่อทำให้ทหารเมียนมาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องจับตาดู
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ